โอเค สวัสดีครับพบกับผม M ในช่อง MHUb V3 นะครับ ก็วันนี้ วันที่ 26 นะครับ ก็ตอนนี้เที่ยงคืน 40 นาที วันนี้ก็วันเกิดผมเนาะ วันเกิดผมมาแหละ แต่ผมไม่ขออะไรมากนะครับ ไม่ขออะไรมากเลยนะครับ ก็อวยพรวันเกิดผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืม ฝากติดตามหรือว่ากด Subscribe ไอช่อง MHUb นะครับ V3 ด้วยนะครับ ใครที่อยากจะโดเนทโอเค ผมเคยทิ้ง เลขบัญชีไว้ให้แล้ว เดี๋ยวค่อยไปโดเนทนะครับ วันนี้มาแจกไฟล์ 350% โอเค เหมือนเดิมเลยนะครับ ES ไฟล์นะครับ โหลด อย่าลืมนะ โหลด ES ไฟล์ ES ไฟล์นี่โหลดได้จากไหน เข้าไปที่เบราว์เซอร์ครับ พิมพ์ ES ไฟล์นะครับ ES ไฟล์เนี่ยเห็นไหม ES ไฟล์ Explorer นะครับ ปุ๊บ คือโหลดอันไหนก็ได้นะครับ โหลดไหนก็ได้เนาะ โหลดไหนก็ได้นะครับ โหลดปุ๊บ มันก็จะได้ประมาณหน้าตาประมาณนี้นะครับ ES ไฟล์เนาะ <coughs> ก็เดี๋ยว ไฟล์เดี๋ยวผม ตอนเนี้ยไฟล์เนี่ยคือผม ไว้ในด้านเดสก์ท็อปนะครับ ก็เหมือนคลิปที่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมโยนมา ในนี้เนี่ยปุ๊บ มันจะเข้าไปอยู่ใน ตรงนี้นะ อ่านไม่ออกหรอก แต่มันอยู่ในนี้แหละ โอเค เราเข้าไปตรง ES ไฟล์นะครับ แล้วก็ เข้าไปตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้นะ ปุ๊บ แล้วก็อันนี้นะครับ ปุ๊บ เห็นไหมเนี่ยไฟล์ Data ตรงนี้นะครับ แล้วกดคัดลอกนะครับ คือเหมือนเดิมเลย กดคัดลอกปุ๊บ เราไปที่ Android Data นะครับ แล้วก็ Coin Master ตรงนี้ ก็คือถ้าเกิดว่าใครไม่มีไอ้ตรง Coin Master ตรงนี้เนาะ ไอ้ที่รูปหมูทุเรียนน่ะ ให้เข้าเกมหนึ่งทีก่อนแล้วค่อยออกมานะครับ ให้เข้าเกมหนึ่งทีก่อนแล้วค่อยออกมานะครับ กดเข้าไปนะครับ เข้าไปที่ไฟล์นะครับ ถ้าเกิดเห็นตรงนี้ปุ๊บ แล้วกดลบนะครับ แล้วกด ถ้าเกิดเป็นคอมพิวเตอร์ แล้วกดคลิกซ้ายค้างนะครับ เดิมว่าถ้าเกิดเป็นในโทรศัพท์ กดค้างไว้นะครับ ตรงนี้นะ แล้วกดลบ แล้วเรากดคำว่าวาง วางตรงนี้นะครับ วางนี้นะ ปุ๊บ นะ ก็คือเหมือนเราเอาไฟล์310 องศาไอ้ 350% มาวางตรงนี้ หลังจากนั้นปุ๊บ เรากดเคลียร์ออกหมดเลยครับ แล้วกดเข้าเกมปกติเลย แต่เหมือนเดิมนะครับว่าผม กดเข้าเกมให้ดูไม่ได้ เพราะว่าหนึ่ง เดี๋ยวมันโดนลิขสิทธิ์ แล้วก็แบบช่องผมโดนแบนไปนะครับ โอเค เข้าใจตรงนี้นะ เข้าใจตรงนี้ทุกคน ทุกคนที่เข้ามาดูคลิปผม ตั้งแต่แรกๆอ่ะ ทุกคนจะเข้าใจว่าผมอ่ะโดนแบนมาประมาณ 4-5 ช่องแล้ว นะ ผมก็เลยไม่เข้าเกมให้ดูนะครับ โอเค เอาง่ายๆเลยว่าทุกคนเข้ามาปุ๊บ พอโยน ถ้าสมมุติว่า ฟังผมทุกคนนะ ฟังผมนะ ถ้า ทุกคนโหลดจากลิงก์ที่ผมทิ้งให้ใต้คลิป มันจะมาอยู่ตรงนี้คำว่าดาวน์โหลดนะครับคำว่าดาวน์โหลดตรงนี้ถ้าเกิดว่าทุกคน เล่นในโทรศัพท์อ่ะ มันจะเข้ามาอยู่คำว่าดาวน์โหลดนะครับมันก็จะมาอยู่ตรงนี้แหละมันจะมาอยู่ตรงไฟล์นี่แหละแต่ถ้าเกิดว่าใครเล่นในคอมพิวเตอร์ แล้วโยนไฟล์มาเหมือนที่ผมทำให้ดูเมื่อกี้มันจะมาเข้าอยู่ตรงนี้ เนี่ยมันจะเป็นไฟล์ตรงนี้นะครับก็คือไฟล์มันจะมีชื่อเหมือนกันนะครับมันเป็นไฟล์ 350% แล้วมีกล่องด้วยแต่กล่องอะไรไม่รู้ ผมพูดคำนี้ว่าไม่รู้เหมือนกันนะครับ ให้ทุกคนไป ศึกษากันเอาเองโอเคไหม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็ ขอบคุณทุกคนนะครับที่อยู่กับผมนะครับแล้วก็วันนี้เป็นวันเกิดผมผมเข้ามาแจกนะครับวันนี้เป็นวันเกิดผมเลยผมพูดจริงว่าวันนี้ 26 มกราคมเป็นวันเกิดผม จบไหม วันเกิดผมโอเคผมมาแจกให้โอเคเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ